ต่อไปราศีกรกฎประจำเดือนกุมภาพันธ์เรามาดูกันนะคะการเงิน การงาน ความรักโอเค สำหรับเรื่องการเงินนะคะก็ยังร้อนๆหนาวๆเหมือนเดิมนะคะยังมีค่าใช้จ่ายที่ยังต้องรับผิดชอบนะคะแต่ว่าข้อดีของหนูคือยังมีคนมาช่วยเหลือยังมีคนมาอุปถัมภ์ยังมีคนมาช่วยให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเรื่องการเงินนะคะเดี๋ยวหนูจะได้รับการช่วยเหลืออาจจะเป็นจากลูกค้าที่มากขึ้นหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ข้อสำคัญหนูก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้บางทีหนู ใช้จ่ายมากเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่ตอนนี้หนูต้องใช้เป็นใช้จ่ายเป็น ให้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวการเงินของหนูจะดีขึ้นในเดือนนี้เรื่อยๆนะคะต่อไปเรื่องการงานนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือเรื่องการงานหนูนะคะเพราะว่าถ้าถามว่าตัวหนูโอเคไหมกับเรื่องงานตอนนี้ถือว่าโอเคนะคะใช้ความรู้ใช้ความสามารถตัวเองให้มากขึ้นนะคะจะมีคนนำพามีคนมาช่วยเหลือในงานให้ดีขึ้นสำหรับใครที่อยากลงทุนทำธุรกิจร่วมกับใครทำได้ในตอนนี้หรืออยากทำธุรกิจใหม่ๆก็ทำได้นะคะแต่ว่าสำหรับใครที่มีงานประจำจะมีคนมาอุปถัมภ์มีคนมาช่วยเหลือเรื่องการงานไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรืออะไรก็ตามมีคนอุปถัมภ์นะคะเรื่องงานตอนนี้ดีมากนะคะอย่างที่บอกมันไปสอดคล้องนะคะกับเรื่องเงินมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะอดทนอีกนิดนึงกับเรื่องงานและเรื่องเงินชาวกรกฎเรื่องความรักให้ระวังมือที่3นะคะให้ระวังตรงนี้นิดนึงแต่ว่าถ้าเราหนักแน่นในความรักนะคะหนักแน่นในความรักก็ ให้อภัยได้ให้อภัยแต่ว่าถ้าเราให้อภัยจนเหนื่อยแล้ว ก็ปล่อยมือแล้วกลับมารักตัวเองลูก นะคะกับรักครั้งนี้ไม่ว่าเราหรือเขา ที่เกี่ยวกับมือที่3นะคะให้ระวังส่วนใครที่มีคู่ครองข้อหนึ่งที่ต้องระวังคือ คนรักอาจเจ็บป่วยกระทันหันให้ระวังเช่นกันนะคะสำหรับชาวกรกฎจะมีณเมตตาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะคือผู้ใหญ่เมตตานะคะแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบให้คนเอาเปรียบและไม่ชอบเอาเปรียบใครเป็นคนกตัญญูที่สงสารปากร้ายใจดี นะคะถ้าถามว่าแม่กรกฎเนี่ยถ้าหนูอยากให้มันปังกว่านี้หนูจะทำยังไงนะคะฟึบ แม่แนะนำเลยค่ะลูกณอุปถัมภ์นะคะณอุปถัมภ์เอ็นดูใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตานะคะคุณลูกขา นะคะใบหน้าเราเนี่ยคุณลูก เวลาเราจะเจอใครก็ตามนะคะเราจะเจอใครก็ตามเราดูที่ไหนดูที่หน้า นะคะณอุปถัมภ์นะคะคุณลูกคือการทำให้หน้าเราเนี่ย ไปถูกตาต้องใจเขาเขาเห็นแล้วเอ้ยเด็กคนนี้น่าเอ็นดูน่าทนุถนอมน่าเลี้ยงดู <laughs> นะคะ แม่แนะนำเลยสำหรับใครหลายๆคนที่ไม่ประสบความสำเร็จเรื่องความรัก หรือเอ๊ะทำไมเราไปติดต่องานทำไมเขาไม่เอ็นดูทำไมเราไม่เป็นที่น่าเอ็นดูเหมือนคนอื่นเขา นะคะ เพราะทุกอย่างอยู่ที่หน้านะลูกการลง ณอุปถัมภ์คือการลงเสน่ห์มนตาบนหน้าเรา เมื่อใดที่ใครเห็น นะคะ ใครเห็นใบหน้าเรานะคะ คุณโรคใบหน้าเรา เขาก็จะเอ็นดู เขาก็จะอุปถัมภ์เอ็นดูเราตามชื่อนะคะ คือการลงอักขระมนตาบนใบหน้านะคะ คุณลูก สวยอย่างเดียวไม่ได้ สมัยนี้มีเงินไปทำก็สวยแล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดให้เขารักเอ็นดูเรา มันอยู่ภายใต้ใบหน้าของเราค่ะลูก นะคะ แม่ขอแนะนำเลยว่าณอุปถัมภ์ปังเป็นผู้แตกในปีนี้แน่นอนค่ะลูกค่ะ